เมื่อเราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อจากนี้ไปให้ตั้งใจให้แน่วแนว่มุง่งตรงต่อหนทางพระนิพพานกันทุกทุกคนนะลูกนะให้นั่งขัดสมา ดเดาขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายให้นิ้วชี้ของมือข้างขวาจรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายวางไว้บนหน้าตักพอสบายสบายหลับ ตาของเราเบาๆข้อลูกพอสบายบายคลายกับตอนที่เราใกล้จะหลับอย่าไปบีบเปลือกตาอย่ากดลูกในตานะจ๊ะแล้วก็ทำใจของเราเนให้เบิกบาน ให้แช่มชื่อให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสใครกังวลในทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามให้ลดให้ปล่อยให้วางให้คลายความผูกพันในทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นคนเป็นสัตว์เป็นสิ่งของสิ่งมีชีวิต รรนะญญรหรือไม่มีชีวิตก็ตามมีวิญญาณครองหรือไม่มีวิญญาณครองก็ตามให้ปลดให้ปล่อยให้วางให้คลายความผูกพันโดยนึกถึงความเป็นจริงของสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลายจะต้องเกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็เสื่อมสลายไปไม่ว่าจะเป็นอะไรทั้งสิ้นแม้แต่ต้นมากลากไมก้ภูเขาเหล่ากาโลกใบนี้ก็เสื่อมลงไปทุกวันสักวันก็จะต้องสลายไปได้กลับวินาศ เกิดไฟไปอะไรกันน้ำไปอะไรกันลมไปอะไรกันเป็นตน้นวินาศไปหมดพังไปหมดถ้าพูดถึงคนแล้วก็ตั้งแต่ผู้กละไรคิดเราเนี่ยบรรพบุพรุษบุป,ปกาดีหมู่ใหญ่ของเราเนี่ยเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็เสื่อมสลายหายไป สังขารกับทงปูต้องพังกันไปพ็ะสัมมาสัมพุทธเจา้าทรงสมบูรณ์ในวิชาและจรณะบรรลุอนุตตรสัมมาสัมพุทธญาณโดยลงเองแต่จะรู้ดโดยลงเองโดยชอบแล้วก็สั่งสอนมนุษย์และเทวายังต้องดับขันธบริณิพาน ละอรหันต์ทั้งหลายกระดับขันธบริณิพานละปัจเจคุติเจ้าอ่อนเดินอากาศได้ทรงกัิญญาอะไรต่างๆก็ยังต้องดับขันธบริณิพานายกันหมดทั้งสิ้นมหาปูชนียาจารย์ของเราผู้มุ่งไปสู่ที่สุดแห่งธรรม รู้เรื่องราวของสรพสัตสรพสินทั้งหลายมีรู้มียานัทสนะอันแจ,จ่มแจ้งมีมโนปณิธานที่ยิ่งใหญ่มุ่งที่ไปปราบมาประหารกิเลสให้สิ้นเชื่อเมลิเสซยังถูกพยามาณจับถอดกายได้คุณยา,ยาจาร์ของเราก็เช่นเดียวกัน ก็ยังถูกถอดกายสังขารก็มีวันเสื่อมกันไปแล้วก็จะต้องพัดพลากจากกันไปนับภาษาอะไรกระโตของเราเนี่ยยังมีคุณธรรมและคุณวิเศษไม่เทียบเท่ากับท่านทำไมจะไม่ผูพปังก็จะตั้งเสื่อมสลายหายกันไป สักวันหนึ่งคนเป็นอย่างไรสิ่งของเสื้อผ้าที่อยู่อาศัยรถลาทรัพสมบัติอำนาจวาสนาพวกพ้องบริวารก็ต้องพัดพลาจากเราไปหรือเราควจะพัดพลายจากสิ่งนั้นไปนี่คือความจริงแท้ของสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลายเพราะฉะนั้น ให้คลายความผูกพันอย่าไปยึดมั่นถึงมั่นจนเกินไปเพราเป็นตัวเราเป็นของของเราทั้งหมดนี้แค่เป็นเครื่อนอาศัยให้เราได้มาสร้างบารมีมาทำอริภพาให้แจ้งสแสวงบุญสร้างบารมีเท่านั้น คิดได้อย่างนี้เนี่ยใจเราก็จะได้คลายความผูกพันแล้วก็ควรคิดกันทุกทุกวันวันละหลายหลายหนเราก็จะได้ตั้งหน้าต่างตาทำมาหากินทำมาค้าขายแล้วก็ทำมาสร้างบารมีจะทำให้เรามากีกำลังใจในการทำทานรักษาศีลแล้วก็จริญ้ภาวนาทำศีลสมาธิปัญญาให้มันเกิดขึ้น ศีลสมาธิเป็ญญาได้เกิดขึ้นแล้วก็จะทําให้ยิ่งเนินไปเป็นอัติศีลอธติจิตอธติปัญญาเป็นต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ใช้เวลาสักหนึ่งหรือสองนาทีที่นิพิจารณาเรื่องราวความเป็นจริงของสัพสัตและสัพสิญญอย่างนี้แล้วเราก็จะได้คลายความผูกพันเป็นอัตโนมัติ ก็จะทำให้ใจของเราเนี่ยตั้งมั่นอยู่ที่ศูนย์กลางกายได้เร็วเข้ามันก็จะย้อนกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวหลังจากที่ห่างเหินเหมือนมางจากศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดกันไปนานแล้วไปติดในสิ่งเหล่านั้นในคนสัตว์สิ่งของเ็ไดอในรูปสิ่งกิรสิสัมผัทธรรมรมอะไรต่างๆเหล่านั้นเป็นต้น ซึ่งสิ่งเหล่านั้นไม่ให้ความเต็มเปลี่ยนของชีวิตไม่ให้ความสุขที่สมบูรณ์ที่แท้จริงที่เราแสวงหายอยู่ไม่ได้ให้ความพึงพอใจสูงสุดกับชีวิตเพราะฉะนั้นตั้งมั่นคิดอย่างนี้บ่อยๆใจก็จะรวมได้ง่ายแล้วว่ามันไม่ผูกพันกับสิ่งใดจนเกินไปผูกพันแค่ เป็นเครื่องอาศัยกันชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้นเมื่อเราทำใจได้อย่างนี้แล้วเนี่ใจเราก็จะรวมนึกน้อมไว้ในกลางกายฐานที่เจ็ดมักงกรง่ายฐานที่เจ็ดซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือ หรือจำไง่ายไปอยู่ในบริเวณแถวกลางท้องของเรานะนะั่นแหะเราจะนึกได้ง่ายแต่ไม่มีการลุ้นเกรงเพ่งจ้องคือพอปล่อยวางแนละ้วมันจะกลับที่ตั้งดังเดิมของใจคือที่ศูนย์กลางกายฐานที่จิตเองเนะี่ยใจก็อยู่ๆตรงเนี้ยนิ่งๆนุ่มๆ เบาเบาสบายสบายถ้าเราเผื่อเหนียวไว้สักนิดแล้วก็เอาใจผูกพันไว้กับสัญ,ญลักษณ์ของพระรัตนตรัยคือจะนึกเป็นองค์พระแก้วขาวใสบริสุทธิ์เอาไว้ในกลางท้องของเราก็ได้ขนาดไหนก็ได้ให้ท่านนั่งขัดสมาธิเจริญสมาธิภาวนา อันหน้าออกไปทางเดียวกับตัวของเราหรือบางคนถนัดนึกถึงดวงแก้วใสๆเหมือนเพชรสมเม็ดหนึ่งที่ใสบริสุทธิ์กลมรอบตัวงามไม่มีทิฏฐิอยู่ในกลางท้องเราก็ได้หรือบางคนคุ้นเคยกับการนึกถึงมหาปูชนีจารย์ ประเดีวคุณหลวงปู่ของเราผู้คนพบพิชาธรรมกายจะนึกน้อมท้านอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดก็ได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะลูกนะจะนึกเป็นภาพก็ได้หรือถ้าใจเราปล่อยวางได้ก็ไม่นึกเป็นภาพก็ได้อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็กลางท้องของเรา แล้วเรารก็ประคองใจให้หยุดนิ่งๆนุ่นมๆเบาๆสบายได้บริกรรมภาวนาในใจเบาๆสม่ำเสมอให้เสียงดังออกไปจากนในกลางท้องของเราค่อยากระเสียงที่ดังออกมาเองเป็นสำนึกลึกๆ ไม่ใช่เป็นการท่องแบบใช้กำลังภาวนาในใจเบาๆว่าสัมมาอรหัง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  ดังออกไปในกลางท้องของเรานะจ๊ะเหมือนเป็นเสียงที่มาจากแหล่งแห่งความบริสุทธิ์แหล่งกำเนิดแห่งอนุภาพไปมีประมาณที่ลึกๆไกลกจากในอายตนะนิพพานุานดังมาจากกลางท้องผ่านสูงกลางกายฐานที่เจ็ด เพื่อขจัดสิ่งที่เป็นมล,ลทินของใจบาปอากศุศลธรรมต่างๆมีบากับมีบาคมาให้หนักเป็นเบาเบาเป็นหายเจือจางละลายหายสูญไปคงเหลือแต่ความบริสุทธิ์ผุดผ่องของใจเราที่ใสใสปราศจากนิวรณ์ความนิคิด เกี่ยกเรื่องกามมาชันทะความขัดเคืองใจความผูกโกรธปกยาบาทความสงสัยในเรื่องราวของบรรตนาตรัยความฟุ้งไปในเรื่องต่างๆความง่วงความทอ้อความเคลิ้มอะไรต่างๆเหล่านั้นเป็นต้นให้หมดสิ้นไปความมืดในดวงใจของเราจะถูกขจัด หมดสิ้นไปเหมือนดวงอาทิตย์ดวงตะวันที่สาดแสงเงินแสงทองผูดขึ้นทยามอารุณนไทยยามเช้าขจัดความมืดในอากาศให้หมดสิ้นไปทำให้อากาศสว่างมองเห็นสรรพสัตว์สรรพสิ่งทั้งหลาย นึกไปได้ใจที่ใสยเยือกเย็นอย่างนี้นีลูกนะสติก็สบายและสม่ำเสมอก็จะเป็นไปเองโดยอัตโนมัติเราจะมีความสุขแล้วก็สนุกต่อการจเจริญสมาธิภาวนาโดยไม่มีความรู้สึกว่าต้องพยายามทำใจเป็นสมาธิต้องฝืนใจไม่ให้ฟุง้ง มันจะไม่เกิดความรู้สึกอย่างนี้จะเต็ม่ไปด้วยความสมัครใจสุขใจสบายใจบุญมันเทิงเกิดขึ้นในการเจริญสมาธิภาวนาเพื่อสแสวงหาพระรัตนตรัยในตัวให้รู้ทุกคนเนี่ยทำกันอย่างนี้นะจ๊ะเช้านี้อากาศกำลังสดชื่น ลมพัดเย็นสบายเหมาะสมที่ลูกผู้มีบุญทุกคนจะได้ประกอบความเีพยรนทำงานที่แท้จริงของเราคือการสแสวงหาพรระัตนตไตรในตัวก็ให้ทำให้อย่างถูกหลักวิชานะลูกนะ <S <S ให้ลูกทุกคนสมหวังดังใจในการเข้าถึงพรระัตนตไตรในตัว ทุกๆคนนะลูกนาะต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบเงีบนะจ๊ะ